เสียงธรรมะนี้อัดขึ้น ที่ถ้ำ บนยอดภูคลั่ง ซึ่งเป็นถ้ำที่ องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ เคยผ่านมาพำนักปักกลด บำเพ็ญภาวนา หลายรูปหลายท่าน อาทิเช่นหลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นต้น ทีนี้ภาษาธรรม ของนักปฏิบัติธรรมของเรา ทุกๆท่านนี้ ความจริงก็มุ่งเน้นไปสู่ทางเดียวกัน คือความหลุดพ้น มุ่งเน้นไปสู่ความปล่อยวาง มุ่งเน้นไปสู่ความสงบ แต่ใช้ภาษาพูด ภาษาสอน กริยาพูด กริยาสอน อาจจะแตกต่างกันไป <coughs> แต่จุดมุ่งหมายปลายทาง ก็คือการปล่อยวางนั่นเอง ส่วนผู้ใดจะ เข้าถึง ซึ่งความ สงบสว่าง แจ่มแจ้งนี้ ได้ช้าได้เร็ว ได้ไว ก็ขึ้นอยู่กับอุปนิสัย ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของท่านผู้ใด ดังนั้น ภาษาธรรมในโลก ในสำนักธรรมทั้งหลายที่สอนกันนั้น ล้วนแต่สอนไปตามความรู้ ความรู้ก็มีหลายอย่าง รู้ตามตำรา รู้ตามการปฏิบัติ ทีนี้เมื่อมันแตกต่างกันไป ก็เลยมองไปว่า ท่านผู้นั้นทำผิด ท่านผู้นี้ทำถูก เอาเป็นว่าเราดูผล ผลที่ได้ทำ ผลที่ได้ฝึก ผลที่ได้ เข้าถึง ผู้ที่เข้าถึงความ สะอาดสว่างสงบแจ่มแจ้ง ก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่ดำเนินมาตามมรรควิธี ไม่ว่าจะเป็นแบบใด ใช้คำพูดคำสอนแบบใดก็เหมือนกัน ไม่แตกต่างกัน เพราะต่างคนต่าง ฝึกฝน เอาพุทธคำสอนเป็นที่ตั้ง บางท่านก็อาจจะ มีความรู้ความเห็นที่แตกต่างจากท่านผู้อื่น ไม่ว่าความรู้ความเห็นที่จะแตกต่างประมาณใด ถ้าไม่ออกนอกลู่ การปล่อยวางแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้กันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะสายมหายาน หินยาน ไม่ว่าจะเป็นเซน ก็ล้วนแต่เป็น ผู้มุ่งไปสู่ ความหลุดพ้น ทุกๆภาษาที่ใช้ ก็เป็นภาษาธรรม ให้เข้ากับ อุปนิสัยของผู้ใดผู้นั้น ดังนั้นธรรมะไม่มีแตกแยก สติ บางท่านก็จะได้ฉับพลัน เรียกว่าสติตัด บางท่านสติจดจ้อง บางท่านก็เป็นสติรักษา บางท่านก็เป็นสติ ระมัดระวัง บางท่านก็เป็น สติการเฝ้า การดู สติที่เราเข้าใจกันนี่ก็เป็น เรื่องที่ดีกว่าที่จะเอาจิตไปหมกมุ่น อยู่กับความโลภความโกรธความหลง ดีกว่าที่จะเอาจิตไปหมกมุ่น อยู่กับความทุกข์ความกังวล ความเครียด ราคะตัณหา เพราะเป็นการฝึก ในโลกทั้งหมดมีหลายภพชั้น ภพภูมิ มีหลายชั้นหลายภูมิ แต่ละอารมณ์ก็วิ่งวุ่นวายอยู่ใน ภพภูมินั่นแหละ จึงไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นผู้ที่ติดอยู่ในภพภูมิใด ก็ถอนออกจากภพภูมินั้น คำสอนจึงมีมากมาย เพื่อให้เข้ากับภพภูมิ ที่สัตว์ทั้งหลายติดอยู่ เมื่อสัตว์ทั้งหลายติดอยู่ภพภูมิต่ำ จะเอาคำสอนที่ว่าด้วยฌานญาณ หรือสมาธิปัญญาเข้าไปสอน มันก็ละได้ยากก็เข้าถึงได้ยาก ก็ต้องเอาทาน การละการสละ ไปสอนก่อน ลำดับภพชั้นไปก่อน เมื่อจิตของผู้ใดติดอยู่กับภพภูมิ ที่สูงขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลำดับ พระพุทธเจ้าก็สอนให้ใช้วิปัสสนาสมาธิเป็นลำดับขึ้นมา สูงขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยก็ให้ใช้การตัดฉับพลัน การเข้าถึงฉับพลัน อย่างพระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญะติดอยู่ในภพของฌาน ติดอยู่ในภพของญาณ ติดอยู่ในภพของจิต ติดอยู่ในสมาธิ ติดอยู่ในสมถะนั่นเอง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จประทับ เพื่อจะโปรดปัญจวัคคีย์ พระองค์ก็ไม่ได้ไล่ลำดับจากทาน ไม่ได้ไล่ลำดับ จากการพิจารณาร่างกาย ไม่ได้ไล่ลำดับจากการพิจารณาอาหาร พระองค์ก็เข้าสู่ระดับของจิตเลย เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นของจิตพระอัญญาโกณฑัญญะ ท่านก็ผ่านภพภูมิแต่ละภพภูมิมาจนถึงรูปภูมิแล้ว อรูปภูมิก็หมายถึงว่ารูปฌานอรูปฌาน ทีนี้ก็ พระองค์ก็ตรัสเรื่อง ความหลุดพ้น สิ่งที่จะทำให้เกิดความหลุดพ้น ดังนี้เป็นต้น ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิสิ่งที่จะควรทำ สิ่งที่ไม่ควรทำ ท่านไม่ได้ตรัสเป็นข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติแต่ท่านตรัสให้ฟัง เรียกว่า ตรัสหนทาง ที่ไม่ควรทำได้แก่ หนึ่งอัตตกิลมัฏฐานุโยค การบังคับข่มเหงจิตใจกดจิต กดกาย ให้อยู่ในความทุกข์ให้อยู่ในความ ตื้อ ไม่มีสติปัญญา สองกามสุขัลลิกานุโยค คือการ หลงไหลอยู่ในกามคุณ ยินดีเพลิดเพลินพอใจ อยู่ในกายอยู่ในจิต อยู่ในที่อยู่อาศัยอาหารการกิน สองอย่างนี้ล้วนแต่เป็นตัณหา เมื่อพระองค์ชี้ทางเพียงเท่านี้แหละ เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สัมมาทิฏฐิปรากฏ พระองค์ก็ บรรยายถึงสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องความดำริถูกต้อง ไปจนถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาสติสัมมาสมาธิ เมื่อใดที่มีสติเมื่อนั้นก็เป็นสมาธิ สติสมาธิที่เป็นอัตโนมัติ เพราะเกิดจากความรู้ความเห็นอันถูกต้องแล้ว คราวนี้ก็จบพระอัญญาโกณฑัญญะก็จบ จบกิจพรหมจรรย์ จบการเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจ ดังนั้นคนในโลกนี้ อาจกำลังจะลูบคำ คลำหาทางก็ตามภพภูมิของตน เพื่อให้เข้าใจ เข้าถึง แล้วก็ละวางได้ตาม ความจริงความเป็นความไปตามอัตภาพของบุญ ตามอัตภาพของธรรม ผู้ที่มีปัญญาเฉียบแหลม อย่างพระมหากัสสปะ หรือพระสารีบุตรอีกท่านหนึ่ง พระพุทธเจ้าแสดงธรรมขึ้นโดยที่ไม่ต้องพูด แค่หยิบยกดอกบัวขึ้นพระมหากัสสปะ ก็แจ้งอยู่ในใจทันที อย่างนี้เป็นต้นจึงได้กำเนิด คำสอนที่ฉับพลัน เพื่อให้เข้ากับ ผู้ที่มีปัญญาฉับพลัน เราจะเข้าถึงแบบไหนแบบใดแบบช้าแบบเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญา ดังนั้นจึงไม่ควรไปทุกข์ไปสุขอะไรมากมาย จริงๆแล้ว ถ้าเราดับความเห็นทั้งหมดลง ความหลุดพ้นก็ปรากฏอยู่ตรงนี้แหละนิพพานก็ปรากฏอยู่ตรงนี้แหละ เราไม่ต้องข้ามไปสู่ฝั่งทางโน้น ด้วยความคิดเห็น แต่เมื่อเราดับความคิดเห็นแล้ว ดับความคิดเห็นแล้ว ฝั่งทางโน้นก็หายไป ฝั่งทางนี้ก็หายไป แบบไหนแบบไหนก็หายไป สงบแบบไหนแบบไหนก็หายไป ไม่เป็นแบบไหนไม่เป็นอะไร ไม่มุ่งในอนาคตไม่เสียดายในอดีตไม่กังวลในอดีตไม่รื้อฟื้นของในอดีตมาคิด มาทำ มันก็จบ สำคัญที่ว่าพอใจที่จะจบหรือไม่ ยอมที่จะจบหรือไม่ ยอมที่จะทิ้งยอมที่จะวางยอมที่จะละหรือไม่ มันอยู่ที่ยอมหรือไม่นี่แหละ ความพอใจเรียกว่าพอใจที่จะวาง ที่จะอยู่แบบใดล่ะ ถ้ายังพอใจที่จะอยู่แบบโลก แบบหลง แบบคล่อง แบบร้อนแบบรุ่ม ที่ถ้าพอใจที่จะอยู่แบบเกลือกลั้วอยู่กับกามคุณ อยู่กับความเพลิดเพลิน มันก็ยัง เข้าใจไม่ได้ในคำว่าพอใจยอมที่จะวาง ถ้ายอมที่จะวางแล้วก็ การดำเนินชีวิตมันก็จะดำเนินไป ในความพอใจที่จะวาง บางคนจึงถามว่าทำไม ฆราวาส จึงไม่มี อุปนิสัยที่เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์จึงไม่มีในอุปนิสัยของฆราวาส เพราะว่า ตั้งแต่พระอนาคามีเป็นต้นไป ก็มีความ พอใจที่จะวาง ยอมที่จะวาง ชีวิต ก็เป็นไปตามจิตใจเมื่อจิตใจพอใจยอมที่จะวางแล้ว ท่านก็ อยู่กับโลกยาก อยู่กับกิจกรรมทางโลกยาก อยู่กับฝูงชนยาก จำเป็นต้องหลีกเว้นเฟ้นกายออกไป ตามอุปนิสัย ของผู้ที่ยอมที่จะวางจะปลดจะเปลื้อง อย่างนี้เป็นต้น เราอยากเข้าถึงก็ดับความอยากเสีย แล้วก็วางลงเสีย ยอมพอใจ พอใจที่ยอมที่จะอยู่แบบ ที่ไม่ข้องไม่ขัด ไม่รึงรัดตัวเองไว้ด้วยตัณหา ไม่รึงรัดตัวเอง ไว้ด้วยการบีบคั้นกดดันอะไรทั้งสิ้น อย่างนี้เป็นต้น